ยินดีต้อนรับสู่ AutoVibe ช่องที่จะพาคุณไปอัปเดตทุกเทรนด์ยานยนต์ ทั้งรถใหม่รถหรูรถยนต์ไฟฟ้าและเทคโนโลยียานยนต์ล่าสุด ถ้าคุณคือคนรักรถอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ GWM Haval Jolion รุ่นปี 2026 SUV ไซส์กลางจากค่าย Great Wall Motor ที่กำลังมาแรงในหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงในไทยด้วยเช่นกัน โดยรุ่นใหม่นี้ได้รับการปรับดีไซน์ใหม่ทั้งภายนอกและภายใน พร้อมเพิ่มเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยยิ่งขึ้น และที่สำคัญยังมาพร้อมสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกลได้อย่างยอดเยี่ยม Haval Jolion 2026 มาในรูปลักษณ์ที่ดูพรีเมียมขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด เริ่มตั้งแต่ไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ที่เฉียบคมมากขึ้นรับกับกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ออกแบบเป็นลวดลายเพชร เพิ่มความหรูหราและโดดเด่นให้กับด้านหน้า เส้นสายตัวรถถูกออกแบบให้ลู่ลมยิ่งขึ้น ช่วยลดแรงต้านอากาศและเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดพลังงาน เสริมด้วยล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่ขึ้นมอบภาพลักษณ์ที่มั่นคงและทันสมัย สีที่เป็นไฮไลท์ของรุ่นนี้คือสี Deep Blue Metallic ที่ให้ความรู้สึกหรูหราและลึกลับในเวลาเดียวกัน เมื่อสะท้อนกับแสงยิ่งช่วยขับให้เส้นสายของตัวรถโดดเด่นยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารของ Jolion 2026 มีการปรับดีไซน์ใหม่ให้ดูทันสมัยและใช้งานง่ายมากยิ่งขึ้น โดยเน้นความมินิมอลแต่หรูหราคอนโซลกลางออกแบบให้เรียบง่ายและลอยตัว เสริมด้วยหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่กว่าเดิมถึง 12.3 นิ้วพร้อมรองรับระบบเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายนอกจากนี้ยังมีหน้าจอแสดงข้อมูลผู้ขับขี่แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบขนาด 10.25 นิ้วซึ่งสามารถปรับรูปแบบการแสดงผลได้ตามความต้องการ เบาะนั่งภายในใช้วัสดุหนังคุณภาพสูง เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบอุ่นเบาะเพิ่มความสะดวกสบายทั้งในหน้าหนาวและการเดินทางไกล เบาะหลังมีพื้นที่กว้างขวาง นั่งสบายรองรับการใช้งานของครอบครัวได้เป็นอย่างดี และยังมาพร้อมช่องแอร์หลังและช่อง USB สำหรับผู้โดยสารด้านหลังอีกด้วย ด้านระบบความปลอดภัย GWM ยังคงจัดเต็มเช่นเคย Jolion 2026 มาพร้อมระบบ GWM LEMON แพลตฟอร์มที่มีความแข็งแกร่งน้ำหนักเบา และช่วยดูดซับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยม พร้อมทั้งติดตั้งระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง ADAS ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ และระบบเตือนจุดอับสายตา ซึ่งทั้งหมดนี้ทำงานร่วมกันเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ในด้านขุมพลัง GWM Haval Jolion 2026 จะมีให้เลือกทั้งแบบเบนซินเทอร์โบ และรุ่นไฮบริดซึ่งใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า โดยมีระบบควบคุมพลังงานแบบอัจฉริยะที่ช่วยให้การประหยัดน้ำมันดียิ่งขึ้น อัตราเร่งนุ่มนวลและขับขี่ได้อย่างเงียบสงบพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ DHT ที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์รวดเร็วและราบรื่นมากยิ่งขึ้น ช่วงล่างของ Jolion 2026 ถูกปรับปรุงให้มีความนุ่มนวลขึ้นแต่ยังคงความมั่นคงในการเข้าโค้งและการขับขี่ด้วยความเร็วสูง การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารก็ทำได้ดีเยี่ยม ลดเสียงรบกวนจากภายนอกได้มากขึ้น ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของรถรุ่นนี้เมื่อเทียบกับคู่แข่งในระดับเดียวกัน สำหรับราคาจำหน่ายในไทยยังไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะอยู่ในช่วงใกล้เคียงกับรุ่นก่อนหน้า โดยน่าจะมีราคาเริ่มต้นราวๆ 800,000 ถึง 1 ล้านบาทต้นๆ ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับฟีเจอร์และเทคโนโลยีที่ได้มา GWM Haval Jolion 2026 จึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มองหารถ SUV ที่ครบเครื่องทั้งเรื่องดีไซน์เทคโนโลยี ความปลอดภัยและความคุ้มค่าเหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองรวมถึงการเดินทางท่องเที่ยวกับครอบครัว หรือแม้แต่คนโสดที่ต้องการรถที่ดูเท่และล้ำอนาคต หากคุณกำลังมองหารถ SUV รุ่นใหม่ในปี 2026 GWM Haval Jolion คันนี้อาจเป็นคำตอบที่ใช่สำหรับคุณ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง AutoVibe เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถรุ่นใหม่ๆจากพวกเรานะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ